ข้างหลังผมครับท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือ บ้านนั่นก็คือกระโจมนั่นก็คือที่พัก ในอดีต ของเออเหวินเคอร์ของคนที่นี่แหละครับ วันนี้ชาวบ้านที่นี่ยังรักษา ยังเป็นตัวตน ในอดีตนะครับว่าเขาอยู่กับกระโจม วันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่มากๆเลยเขาใช้ชนชาติเขาใช้วัฒนธรรมเขาใช้การกินอยู่ มาเป็นจุดขายมาเป็นจุดสร้างให้คนหลายๆคนนั้นสนใจที่จะมาเที่ยวที่จะมาชมแล้วที่จะมาใช้ชีวิต แบบของเขาไปด้วย
呃，这样呢，它就是呃，别带
呃，用这个烧的，所以什么东西都是用的。
对。
呃，这个父亲呢，他那个呃，
哦，这个鹿呢，你像我们这个这块儿，因为它都是就这些鹿，咱们中国只有我们这块儿。
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กลางวงของกวางเรนเดียร์ ซึ่งเป็นกวางถ้าว่าไปแล้วเนี่ยมันก็มาจากรัสเซียครับ มาจากไซบีเรียเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้ว แล้ววันนี้ผมยืนอยู่กับคุณหลิว คุณหลิวเป็นคนซึ่งดูแลกวางฝูงนี้ กวางฝูงนี้มีเรื่องน่าสนใจอยู่ คือว่า ทุกท่านเห็นไหมครับว่าเขาไม่มีกรงไม่มีอะไรล้อมเลย แล้วกวางพวกนี้ก็ยังอยู่อยู่ในกลุ่มนี้โดยที่ เจ้าของไม่ต้องมาทำอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่น่าสนใจคือว่าเขาได้เอา กระดิ่งครับไปแขวนไว้ที่คอกวาง เพื่อจะได้รู้ว่ากวางนี้เดินเข้าป่าไปแล้วถ้าเกิดหากลับบ้านไม่เจอเนี่ยเขาก็จะได้ไปเรียกเขาจะได้ไปหาได้ถูกต้อง กวางกลุ่มนี้มีอยู่ประมาณเกือบห้าสิบตัวครับ แล้วเขาก็ใช้กระดิ่ง เป็นการที่จะให้กวางอันนี้ออกไปทำมาหากินอยู่ในป่าข้างๆเรานี้ได้หมดเลยโดยที่ทางเจ้าของนั้นจะไปหาหญ้าครับเป็นหญ้ามอสชนิดหนึ่งที่กวางมันชอบกินอยู่ในป่า ตอนนี้มีปัญหาอยู่ก็ที่ว่าตรงเนี้ยเป็นพี่น้องกัน แล้วก็ออกลูกมาด้วยกันเนี่ยทำให้กวางตัวนี้เล็กลงครับปกติแล้วกวางนี่จะต้องใหญ่กว่านี้อีก และผลประโยชน์ที่ทางนี้จะได้ก็คือขายเขากวาง หนังกวางเนื้อกวาง แล้วก็ยังมีเอ็นกวางครับ ฉะนั้นนี่ก็คือกลายเป็นธุรกิจครอบครัว ที่ใช้ป่าใช้สิ่งแวดล้อมอยู่ใกล้ๆนี้ เป็นบริเวณที่ทำให้เขาสามารถทำเป็นรีสอร์ทเล็กๆได้ครับสามารถที่จะให้คนมาอยู่พัก แล้วก็ดูกวางแล้วก็ทานอาหารครับนี่ก็คือ ชนชาติเออเหวินเคอร์ซึ่งเป็นชนชาติที่มีบรรพบุรุษมาจากในรัสเซียแล้วก็ใช้กวางนั้นเป็นเพื่อนใช้กวางนั้นเป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วก็ใช้กวางนั้นอยู่กับเขามาตลอดครับ